ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ ส่องฟ้าพารวยกับผมหมอใหญ่ ใช่เลยมีสิบหยิบล้านด้วยนะครับกลับมาพบกันในคลิปของวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเผลอแป๊บเดียวจะครึ่งปีอีกแล้วนะครับโอ้ไวจริงๆนะ ปีหนึ่งผ่านไปไวมากเลยครับนี่จะเข้าครึ่งปีแล้วนะเดือนกรกฎาคมนี่ครึ่งปีเลยนะเอ้า ก็ไม่พูดอะไรมากนะเพราะว่าพูดมากไปแล้วผมจะทำให้เกินสิบห้านาทีเนื่องการจะมีวิธีการนั่นด้วยนะจะไม่ให้มันเกินสิบห้านาทีเพราะว่าก็ขอบคุณทั้ง หนึ่งพัน กว่า subscribe ด้วยนะที่มาครบโอ้โหก็ดีใจมากที่ครบ หนึ่งพัน นะก็ดีใจขอบคุณท่านนะที่กด subscribe ให้แล้วกดแชร์ด้วยขอบคุณทุกท่านขอบคุณในน้ำใจเลยนะครับโอ้คราวที่แล้วก็ถือว่าสุดยอดนะคราวแล้วก็ถือว่าสุดยอดอยู่โดมนี่ถือว่าสุดยอดนะ แต่ <laughs> ก็จะได้อยู่ที่โดมนะท่านโดมสังเกตดูแต่ว่าโดยหลักๆแล้วของเราเนี่ยคือผม เน้นให้ท่านได้รับรู้ว่าคือของเราเนี่ยเน้นการเรียนรู้ศึกษาเรียนรู้ดูจังหวะกาเป็นนะผมให้แนวทางท่านตามหลักโหราศาสตร์ตามหลักวิชัยสงครามสูตรจรงโชคเบญจรงคธาตุนะเอาตรงนี้มาวิเคราะห์ในเรื่องของตำแหน่งดวงดาวต่างๆมาบอกกล่าวให้ท่านรับรู้ทีนี้ที่วันนี้มาช้าคลิปนี้มาช้าหน่อยเพราะเนื่องจากว่าผมก็ศึกษาค้นคว้าหาสิ่งดีๆมาที่จะมาเรียนรู้ศึกษาไปด้วยกับท่านนั่นแหละนะครับก็เลยมาช้านิดหน่อยนะเพราะท่านต้องเข้าใจตรงนี้เราเป็นข้อมูลในการศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันนะผมจะเน้นตรงนี้ผมไม่ได้ว่ามาเน้นมาจับเลขจับเบอร์จับอะไรให้ท่านแต่ว่ามาเน้นเรียนรู้ศึกษาไปด้วยกันตำแหน่งดาวอยู่ตรงนู้นตำแหน่งดาวเป็นอย่างนี้ตำแหน่งดาวลักษณะอย่างนั้นมาอย่างนี้เรามาเรียนรู้ไปด้วยกันครับเพราะผมถือว่า ปัญญาเป็นแก้วสารพัดนึกของมนุษย์ไงถ้าเรามีปัญญามันต้องนำปัญญาจะนำพาเราไปสู่ความยิ่งใหญ่ความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าได้ก็เลยเน้นในเรื่องการศึกษาเรียนรู้เมื่อศึกษาเรียนรู้แล้วก็เอาตำแหน่งดาวไปหาเงินจากดวงดาวให้ได้นะครับหลักการเราเป็นอย่างนี้นะท่านให้เข้าใจตามนี้นะถ้าท่านชอบในแนวหลักการนี้ก็ศึกษาเรียนรู้ตรงนี้ก็ติดตามเราได้ก็อย่าลืมนะขอบคุณทุกน้ำใจขอบคุณทุก subscribe ขอบคุณที่ทำให้เราได้ครบ หนึ่งพัน subscribe แล้วโอ้โหดีใจดีใจ <laughs> ขอบคุณมากนะฮะตามนั้นนะพูดว่าจะไม่ให้เลยสิบห้านาทีว่าจะเลยอยู่ดีนะเอาว่าไปตามนั้นเอา ว่าไปตามนี้เลยนะเอาวันนี้ไม่พูดมากนะวันนี้ไม่พูดมากนะส่วนหนังสือคัมภีร์รวยห้าหกแปดนี่ถือว่าสุดยอดนะผมเอาความรู้ที่ทั้งหมดทั้งมวลแหละแต่เป็นไปได้นะใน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 เนี่ยผมจะเอาคลิปตัวอย่างมาให้ท่านดูด้วยเดี๋ยวผมจะให้ท่านดูแบบไวๆนะให้ดูแบบไวๆว่าที่ผมศึกษาเรียนรู้มาแต่ว่ามันจะขึ้นไม่ได้เพราะเนื่องจากว่ากลัวเวลามัน เวลามันจะเวลามันเวลาผมจะทำไม่ให้เกินสิบห้านาทีในในหนึ่งคลิปนะถ้าเป็นไปได้ก็จะเอาอ่าให้อยู่ในคลิปที่สองเนี่ยมาให้ท่านดูนะเอาเอามาให้ท่านดูในคลิปที่สองพยายามจะไม่ให้เกินเนี่ยตัวเนี้ยครับตัวเนี้ยที่ผมทำไว้นี่นะเดี๋ยวที่ผมทำไว้เนี่ยทำทำไว้อ่าเขาเรียกว่าทำไว้ครบทั้งแต่ปีหกสิบนะอ่าไล่ปีหกสิบนะของของของเดือนกรกฎานะปีหกสิบวันที่หนึ่งกรกฎาเนี่ยปีหกสิบท่านก็ดูไวๆไปแล้วกันนะหกสิบเอ็ดผมจะไม่อธิบายนะแต่ผมทำไว้แล้วแต่ผมจะเอามาอธิบายท่านฟังว่าจุดไหนจุดไหนที่ดาวมาประจำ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 เลยท่านดูท่านแคปไปดูแล้วก็ท่านสังเกตดูกันแล้วกันนะท่านดูที่ดู ไอ เอส นะครับดู ไอ เอส แล้วก็ดู อ่า เอส เซเว่น ดี แล้วก็ดู อ่า S S S and D แล้วก็ ที เอส เอ็ม ที เอส เอ็ม พี นะดูตรงเนี้ยจุดต่างๆเหล่านี้อย่างคราวที่แล้วเนี่ยผมให้ท่านดูตรงจุดนี้แหละนะเนี่ยท่านดูไปก่อนนะผมจะไม่อธิบายเพราะว่าอธิบายไปแล้วเนี่ยอันนี้ปีอันนี้ของปีนี้นะอันนี้ของปีนี้ครับเนี่ยนี่ของของของปีนี้ของอ่าวันนี้แหละวันที่หนึ่งกรกฎาคมปีหกเจ็ดจะเป็นลักษณะนี้นะอันนี้ผมไม่ได้อธิบายนะต้องขออภัยท่านด้วยเพราะเนื่องจากว่าเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังทีหลังนะท่านติดตามไว้แล้วกันกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้แล้วผมจะเอามาให้ท่านได้ได้คือเอามาเฉพาะคลิปมาเอามาเฉพาะตรงนี้เลยเพราะว่าถ้าพูดไปรวมๆกันแล้วดีเดี๋ยวมันจะยาวนะเดี๋ยวมันจะยาวยาวแล้วคลิปมันจะโหลดลำบากนะอ่าคนโหลดเขาจะอ่าลำบากใจ <laughs> ผมก็เลยเอามาให้ท่านดูเป็นตัวอย่างไปก่อนอ้าวมาดูในตรงนี้เราเลยนะครับตรงนี้เราเลยก็คือหลักการเราก็ผูกดวงอยู่แล้วนะหลักการเราก็ผูกดวงใช้วันเดือนปีผูกดวงหนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดผูกไปณเวลาสิบห้านาฬิกา สี่สิบนาทีลัคนาก็จะมาลงอยู่ที่อ่าลัคนาก็จะมาลงอยู่ที่ราศีตุลเหมือนเดิมนะลัคนาก็จะมาลงอยู่ที่ราศีตุลเหมือนเดิมก็จะมีดาวต่างๆเหล่านี้นะของเราก็ใช้มุม เอ็ม พี เอ อาร์ วี อาร์ นะเป็นหลักนะของการนำมาวิเคราะห์เมื่อท่านได้ดวงอย่างนี้ปุ๊บตั้งอันดับแรกต้องถอดรหัสก่อนครับถอดรหัสก่อนในกลุ่มราศีอ่าราศีตุลในกลุ่มราศีตุลก็จะมีสี่แปดหกหนึ่งนะนี่คือเป็น password ส่วน PIN ก็เจ็ดกับห้านะ PIN นี้คือจะเป็นตัวถอดรหัสเข้าไปในกลุ่มดาวของเขาครับในกลุ่มราศีเขาอะเจ็ดกับห้านี่จะบอกจะบอกในกลุ่มราศีนะเจ็ดกับห้าจะบอกในกลุ่มราศีแต่ว่าสี่แปดหกหนึ่งเนี่ยจะบอกในเรื่องของตัวราศีเองในกลุ่มราศีของเขาเองนะอ่าในราศีของเขาในกลุ่มธาตุกลุ่มอะไรต่างๆนานาจะบอกได้ทีนี้ถอดรหัสออกมาเป็นห้ากับหกครับห้ากับหกผมก็เลยมาจับวางไว้ตรงนี้ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าแปด ห้าหกก็จับตามในกลุ่มเขานี่แหละครับนะโดยที่เราห้าเจ็ดด้วยก็ได้นะเน้นห้าเจ็ดหน่อยก็ได้เพราะว่าอ่าหกกับเจ็ดเป็น อาร์ เอส ด้วยนะก็เน้นห้าเจ็ดด้วยก็ตามวางไว้ตามนี้สี่ห้าหกแล้วก็หกห้าแปดนะก็วางไว้ตามนี้เลยนะไอ้นี่ในกลุ่มนี้ในเขาเรียกว่าในกลุ่มถอดรหัสบางทีก็มาเต็มๆเลยนะในกลุ่มถอดรหัสเนี่ยนะคราวที่แล้วได้ได้ห้ากับสี่ไงคราวที่แล้วได้ห้ากับสี่พอท่านถอดรหัสตรงนี้เสร็จท่านก็เอาเข้ามุมดาวใช่ไหมเข้ามุมดาวนี่ก็จะมีอ่าศูนย์ห้าใช่ไหมนี่เป็น เอ็ม พี มุมหลัก โดยที่มีห้าเป็น วี อาร์ ใช่ไหมล่ะแล้วก็ ที จี เจ็ดหกหนึ่งใช่ไหมเนี่ย ที จี เจ็ดหกหนึ่งพอ ที จี เจ็ดหกหนึ่งปุ๊บ อาร์ เอส มันหกกับเจ็ดเพราะนั้นก็ชนอยู่ที่หกกับเจ็ดเพราะฉะนั้นก็เต็งไปที่ห้าหกห้าเจ็ด ศูนย์หกศูนย์เจ็ด ห้าหกห้าเจ็ด ศูนย์หกศูนย์เจ็ดประมาณนั้นนะแต่ว่าตัวเราเต็งคือห้ากับหกแต่ว่าห้าเนี่ยเป็น วี อาร์ อยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็จัดไปที่ห้าหกห้าเจ็ด ห้าหนึ่งด้วยกันไว้นะห้าหกห้าเจ็ด ห้าหนึ่งนะทางนี้แล้วก็อ่าศูนย์หกศูนย์เจ็ด ศูนย์หนึ่งเนี่ย นะแล้วก็ถ้าเกิดถ้าถ้าเกิดท่านไปอ่าห้าเจ็ดอ่าห้าหกก็เล่นหนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งห้าหกเงี้ยก็ได้นะครับตามนี้เลยนะตามนี้แต่นี่ผมเอาเก้ามาแจมๆนะเอาดาวเกตมาแจมๆไว้นิดหน่อยแค่นี้เองแต่ตัวหลักเราก็คือหนึ่งห้าหกนะครับตามนั้นว่าตามนี้นะในจุดนี้ในจุดนี้ท่านดูตรงนี้นะในจุดนี้แค่ตรงนี้นะครับในจุดนี้แค่ตรงนี้แล้วก็ไปดูอีกอันหนึ่ง พอดูตรงนี้เสร็จใช่ไหมถ้าก็ไปดูในเรื่องของพลังธาตุแล้วก็ เค ดับเบิลยู กำลังดาวกำลังวันอ่ะห้าหนึ่งเจ็ด ห้าหนึ่งเจ็ดก็ชนห้า ห้าเป็น วี อาร์ ก็เน่งห้าเมื่อกี้ก็ห้าอยู่แล้วแต่เมื่อกี้มันมีห้าหกเจ็ดแต่ในนี้มันมีจะชนห้าหกใช่ไหมแต่ถ้าหกแต่ท่านเอาไปดูดูกับสูตรนะดูกับสูตรด้วยจะเป็นจะเป็นห้าหนึ่งถ้ากระสูตรได้เป็นห้าหนึ่งเลยเพราะนั้นก็จะจัดไปห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งเก้า เก้าหนึ่งห้าอย่างเงี้ยก็จัดไว้หน่อยนะห้าหนึ่งนะตัวเด่นนะนะห้าหนึ่งจัดได้เลยนะแล้วก็มีห้าเก้าห้าหกตามนี้ในกลุ่มนี้นะในกลุ่มนี้ครับชนห้านะในกลุ่มนี้มันเหมือนห้านะชนห้าเพราะว่า เค เอ ดับเบิลยู ห้าหนึ่งเจ็ดแล้วก็ วี อาร์ ห้านะชนห้าตั้งเต็งห้าไปเลยครับก็มีห้าหนึ่งนี่แหละห้าหนึ่งห้าหกนะมาตามนี้นะห้าหนึ่งห้าหกห้าแปดห้าเก้านี่จัดได้นะห้าหนึ่งห้าแปดห้าหกห้าเก้าเนี่ยจัดได้เลยนะแต่ผมไม่ได้วางห้าแปดนะผมวางห้าห้าเก้าห้าหนึ่งก็จัดตังนี้อยู่แล้วถูกไหมอันนี้คือในกลุ่มในกลุ่มสายนี้นะห้า ห้าหนึ่งเจ็ดนี่ เค เอ ดับเบิลยู นี่ไม่เคยหลุดนะท่านดูให้หลักๆตรงนี้เลยนะเอามาดูในกลุ่มดาวตรงนี้นะกลุ่มดาวตรงนี้เราจัดกลุ่มดาวออกมาก็จะมีห้าเป็น วี อาร์ นะหนึ่งหกเจ็ดนี่อยู่ในมุม ที จี นะหนึ่งหกเจ็ดเป็นมุม ที จี เก้านี่ถือว่าเป็นมุมพิเศษสองนี่ก็ถือว่าเป็นมุมพิเศษก็จัดมาตามนี้แต่ว่าในนี้เราก็เต็งไปที่ห้านะห้าเจ็ดห้าสอง ห้า ห้าหก ห้าเก้า ห้าหนึ่งด้วยก็ได้นะใส่ห้าหนึ่งไว้หน่อยนะครับเนี่ยห้าหนึ่งแทนห้าเจ็ดก็ได้นะถ้าหรืออย่างเงี้ยห้าหนึ่งแทนห้าเจ็ดก็ได้นะถ้าจะว่าห้าหนึ่งแทนห้าเจ็ดก็ได้นะแต่ตามนั้นก็ลักษณะตรงนี้ถ้าเข้าสู่ก็จะเป็นห้าหนึ่งห้าสองเต็งๆนะถ้าเป็นอ่าไม่เข้าสู่จะไปหาลอตเตอรี่ก็ห้าหกห้าเจ็ดนะใส่ว่าตามนี้เลยอันนี้ในกลุ่มอ่าในกลุ่มมุมดาวเด่นนะในกลุ่มมุมดาวเด่นตามนี้นะ ตามดาวเด่นเลยครับแล้วก็ตรงนี้เลยอันนี้คือว่าไปตามนี้ส่วนอื่นก็จะไม่มีอะไรนะส่วนอื่นก็เอาไปไว้เรียนศึกษาเรียนรู้กันไม่ว่าดวงทักษะมหาพูดในเรื่องของสามสิบห้าภูมิตาทิพย์สองดาวอะไรพวกนี้มันจะอยู่ในเรื่องของการเรียนรู้ทั้งหมดนะที่ผมทำไว้ท่านนี่ก็ถือว่าท่านก็จัดไปแต่ตรงนี้ก็สำคัญนะ ที เอส ดับเบิลยู เนี่ยตรงนี้ครับเนี่ย ที เอส ดับเบิลยู แล้วก็ตัว เค เอ ดับเบิลยู ที เอส ดับเบิลยู เนี่ยครับมันเหมือนกันอยู่ที่เจ็ดกับห้าใช่ไหมอยู่ที่เจ็ดกับห้านะไอ้นี้อยู่ที่เจ็ดกับห้านะครับตามนี้นะเจ็ดกับห้าแต่ตัวนั้นเดิมมันได้หกกับห้าใช่ไหมอันนี้ได้เจ็ดกับห้ามันก็ชนอยู่ที่ห้านั่นแหละครับผมนะว่าไปตามนั้นนะ อันนี้ก็ว่าไปตามนี้เลยนะครับว่าไปตามนี้อันนี้เอาไว้ทางศึกษาเรียนรู้หรอกนะท่านใดที่สนใจศึกษาเรียนรู้ก็ สมัครเรียนออนไลน์ได้นะสมัครเรียนออนไลน์ได้เนี่ยเรื่องสูตรเดี๋ยวสูตรท่านดูหน่อยคราวที่แล้วนี่สูตรมาเต็มนะศูนย์สี่เลยนะที่ตัวผมขีดไว้แล้วนะสูตรคราวที่แล้วนี่ถือว่าสุดยอดมากแต่ผมไม่ได้อธิบายสูตรมากนะเพราะฉะนั้นท่านก็เอาไปศึกษาค้นคว้าดูแล้วก็เอาไปพิจารณาดูด้วยตรงนี้นะพิจารณาดูนะแต่ว่าสูตรนี้ถือว่าผมว่าถือว่าใช้ได้ตลอดอะใช้ได้ตลอดนะนิ่งด้วยสูตรนี้นิ่งด้วยนะถือว่าสูตรนี้การนิ่งด้วยความน่าจะเป็นนะคือสูตรนี้ความน่าจะเป็นท่านก็ลองไปพิจารณาดูนะสีเหลืองเน้นนะสีเหลืองเน้นนะครับสีเหลืองเน้นก็จัดไปอ่าถ้าตามนี้ก็จะมีสี่สองห้าสองแหละนะสี่สองห้าสองศูนย์สองนี่ก็เน้นไปตามลักษณะนี้ได้นะอ่ะว่าไปตามนี้นะวันนี้ผมก็จะพูดประมาณนี้แหละเพราะว่าอ่าพูดมากไม่ได้ไม่ให้เกินสิบห้านาทีมันจะโหลดยากนิดหนึ่งนะแต่เดี๋ยวถ้าเกิดเป็นไปได้นะใกล้ๆนะผมจะเอาตัวที่ผมทำเป็นอ่าเมื่อกี้ที่แผ่น Excel ตรงนั้นเอามาอธิบายท่านดูตั้งแต่ปีหกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง หกสิบสาม หกสิบสี่ หกสิบห้า หกสิบหกในกลุ่มดาวเนี่ยเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมในกลุ่มดาวเขาอยู่อย่างนี้อย่างนี้ตัวไหนมันเป็นยังไงตัวไหนมันเป็นยังไงตำแหน่งไหนมันมายังไงตำแหน่งไหนมันไปยังไงอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะเอามาอธิบายท่านดูอีกติดตามไว้นะทางช่องส่องฟ้าพารวยกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้แล้วท่านจะไม่พลาดในสิ่งที่ท่านจะเรียนรู้เรียนรู้นะศึกษาเรียนรู้ดูจังหวะกะเป็นไปด้วยกันนะเชื่อมั่นในแนวทางเข้าใจในวาสนาใส่ใจดวงเข้าใจในวาสนาจะนำพาท่านไปสู่ความสำเร็จได้เชื่อมั่นในแนวทางอย่าเก้กังลังเลสงสัยตัดสินใจทันทีไม่รีรอคิดพูดดีต่อกันอย่างมั่นคงและจะนำพาท่านไปสู่ความสำเร็จได้อ้าวขอให้รอบนี้ขอให้ทุกท่านสมหวังดังใจปรารถนายิ้มรับทรัพย์รับเงินล้านกันทุกคนโชคดีครับ